สวัสดีครับ ผมจิรายุแสงวงศ์วัฒนา ชื่อเล่นชื่อจีครับ ผมเคยผ่านงานฝ่าย production ที่บริษัท Global Inter Communication ผลิตรายการพื้นที่ชีวิต เป็นรายการเชิงสารคดีครับ ออกอากาศช่องไทย พี บี เอส ครับ
สวัสดีครับ ผมสรุต ดลฮีมครับ ประวัติการทำงานของผม production ที่ผมทำงานด้วยรับงานประเภทงานหนัง งานโฆษณา งาน present และรายการครับ ส่วนบริษัทใหญ่ๆที่เคยทำงานด้วยก็อย่างเช่น บริษัท จี เอ็ม เอ็ม Grammy เอ่อ Exact และ Index
โทรทัศน์ทีวีสยาม ผลิตรายการเพื่อสังคมคุณภาพ รายการอินเทอร์เน็ตไอทีกับศรีศักดิ์จามอนมานเป็นรายการโทรทัศน์ที่ผลิตขึ้นเพื่อทูลเกล้าถวายความรู้เรื่องอินเทอร์เน็ตแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกา ผ่านช่อง ดี แอล ที วี ยู บี ซี บี เอส ที วี และ ซี เอ ที วี การผลิตรายการดังกล่าว นับเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งของทีมงานโทรทัศน์ทีวีสยาม ที่มีโอกาสถวายงานผลิตรายการผ่านโครงการ ดี แอล เอฟ e-learning เฉลิมพระเกียรติ
สวัสดีครับ นักเรียนนิสิตนักศึกษาและประชาชนผู้สนใจเรื่องคอมพิวเตอร์ทุกท่าน ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะเสนอรายการอินเทอร์เน็ตไอทีกับศรีศักดิ์จามอนมาน และขอแนะนำวิทยากรผู้ที่ท่านรอคอย
รายการขอนาสักเพลง เป็นรายการที่ให้โอกาสนักศึกษาจากหลากหลายสาขาวิชา ได้เข้ามาเปิดประสบการณ์จริงในโลกบันเทิง ในฐานะพิธีกรหน้าใหม่ใจดี ที่พร้อมส่งมอบเพลงตามคำขอ เพื่อสร้างสรรค์ความบันเทิงผ่านสื่อโทรทัศน์ทีวีสยาม เพราะเรารู้ว่าประสบการณ์ที่ท้าทายหาไม่ได้ในบทเรียน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับรายการขอนะสักเพลงดิฉันแหวนนะคะ เพื่อนๆคนไหนอยากจะขอเพลงก็สามารถขอได้เลยนะคะ จะขอให้กับคนที่รักคนที่ชอบหรือจะขอให้กับอาจารย์ก็ได้นะคะ ส่วนวันนี้มีใครขอเพลงอะไรกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
รายการเที่ยวนี้ไม่ไปไม่ได้ ผลิตขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของสังคมไทยที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน เนื่องจากข้อมูลตัวเลขทางเศรษฐกิจพบว่าในไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นักท่องเที่ยวมีจำนวนลดลง ทีมงานโทรทัศน์ทีวีสยาม ในฐานะนักสื่อสารมวลชน จึงมีหน้าที่ผลิตรายการเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาของสังคม ในการดึงดูดนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ให้หันกลับมาท่องเที่ยวในประเทศไทย เพื่อสร้างมูลค่าเม็ดเงิน ไหลกลับเข้าสู่ประเทศ เป็นการแก้ปัญหาแบบเร่งด่วน รายการนี้ผลิตขึ้นส่งเสริมและส่งเผยแพร่ให้กับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา สมาคมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวภายในประเทศ และสภาวัฒนธรรม ข่าวประจำวัน โดยนโยบายท่านอธิการพรพิสุทธิ์มงคลวนิชต้องการให้ข่าวสารจากหน่วยงานต่างๆภายในวิทยาลัย ได้มีช่องทางการเผยแพร่ จึงสนับสนุนให้ทีมงานโทรทัศน์ทีวีสยาม เป็นสื่อกลางในการผลิตและเผยแพร่ข่าวสารให้กับหน่วยงานต่างๆ โดยท่านสามารถแจ้งข่าวด้วยวิธีง่ายๆ ที่เลือกได้ สาม ช่องทาง หนึ่ง แจ้งข่าวผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ทีวีสยาม ดอท คอม ระบุชื่อกิจกรรม วัน เวลา สถานที่ และผู้ประสานงาน สอง ส่งสำเนาเอกสารโครงการ หรือกำหนดการจัดกิจกรรมของท่าน ผ่านระบบ e-document มายังศูนย์ผลิตรายการข่าวและสาระบันเทิง และ สาม นำสำเนาเอกสารโครงการ หรือกำหนดการจัดกิจกรรม ส่งโดยตรงให้กับทีมงานโทรทัศน์ทีวีสยาม ได้ที่ชั้นหนึ่งอาคารเจ็ด สำนักงานผลิตรายการโทรทัศน์ทีวีสยาม นอกเหนือจากการผลิตรายการต่างๆ ทีมงานโทรทัศน์ทีวีสยาม ยังเป็นหน่วยงานหนึ่งที่มีส่วนสนับสนุนการผลิตสื่อการเรียนการสอน e-learning ในโครงการตามนโยบาย เอ พี เอ็ม ให้กับอาจารย์ผู้สอนทุกท่าน ที่มีรายวิชาสอนในรอบวันอาทิตย์ ให้กับนักศึกษาโครงการ โดยอาจารย์ผู้สอนสามารถทำการนัดหมายวันเวลาที่ท่านสะดวก เพื่อนำสื่อการสอนของท่าน มาทำการบันทึกในสตูดิโอของวิทยาลัย โดยผลงานการสอนของท่านจะได้รับการเผยแพร่ผ่านสื่อต่างๆของวิทยาลัยเทคโนโลยีสยาม รายการทั้งหมดและภาพข่าวกิจกรรมต่างๆของท่าน สามารถติดตามและอัปโหลดไฟล์เพื่อใช้ประกอบในงานประกันคุณภาพการศึกษาได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ทีวีสยาม ดอท คอม หรือแฟนเพจ เฟซบุ๊ก ทีวีสยาม โทรทัศน์ทีวีสยาม ผลิตรายการเพื่อสังคมคุณภาพ